สื่อสารในช่วงวิกฤตค่ะ สื่อสารกับลูกน้องยังไง สื่อสารกับลูกทีมยังไง สื่อสารกับผู้คนในองค์กรของเราอย่างไร ให้เกิดขวัญและกำลังใจและความมั่นใจในการทำงานต่อไป ข้อที่ 1 ค่ะ คุณต้องสื่อสารบ่อยๆ สม่ำเสมอ จากที่เคยสื่อสารอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง ก็ให้สื่อสารในทุกๆวันหรือทุกๆอาทิตย์ที่มีการประชุมแบบนี้เป็นต้น ทำให้มันบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น และบ่อยขึ้น เราจะพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องถึงแผนงาน เรื่องถึงอนาคตของแผนกเราขององค์กรเรานะคะ บอกเท่าที่เราบอกได้นะคะ บอกถึงแนวโน้มของสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่ออะไร เพื่อลดความกลัว สร้างความมั่นใจ แล้วก็ลดข่าวลือทั้งหลายที่ไม่จริง หรือว่าเขาไปคุยกันเองนอกรอบนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ให้ช่องทางที่ปลอดภัยที่ให้ทีมของเราสามารถสื่อสารกับหัวหน้างานได้โดยตรงนะคะ เช่น LINE เช่นการนัดคุยกันนอกรอบแบบนี้เป็นต้น ข้อที่ 3 ค่ะ ทุกการสื่อสารทุกการประชุมที่เราคุยกันเรื่องเครียดๆขอให้มันจบด้วยความรู้สึกบวก พลังงานด้านบวก เช่น ปรบมือให้ตัวเองสิคะ เช่นเอาพวกเรายิ้มให้กันเอาพวกเราแบบจับมือกันอะไรแบบนี้เพื่อให้เกิดความรู้สึกด้านบวกนะคะ จะได้ไปทำงานได้อย่างมีความสุข และข้อที่ 4 ค่ะ หัวหน้างานจะต้องไม่ทำตัวเป็นฮีโร่ คือจะต้องไม่สัญญาอะไรกับลูกน้องในช่วงนี้ จะต้องไม่พูดในสิ่งที่เราไม่รู้ เราอะไรที่เราไม่รู้เช่นอนาคต อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่พูดนะคะ ไม่พูดสัญญาเรื่องการที่จะโปรโมทหรือการที่จะขยับจากพนักงานชั่วคราวเป็นพนักงานประจำแบบนี้หัวหน้างานจะไม่พูดในช่วงวิกฤตนะคะ ฝากไว้สำหรับ 4 เทคนิคการสื่อสารในช่วงวิกฤต